เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมมาเลือกใช้งานกันนะครับคันนี้เป็น DAIHATSU Mira นะครับบอดี้สวย ปี 90 ครับ ราคาเปิดมาถูกๆเพียง 28,500 บาทนั่นเอง สำหรับสายปั้นสายแต่งครับ สายคลาสสิกครับไม่ควรพลาดคันนี้บอดี้สวยครับไม่มีชนหนัก แม็ก เดิมล้อสวยแม็กดาวครับ ห้องเครื่องตามนี้เลย รถจอดนานนะครับรถจอดนานเครื่องเดิมแต่คอยแปลงเป็น CDI แล้ว เครื่องมีติดรถนะครับ เครื่องติดนะครับเครื่องติดขับได้ นะครับแต่ว่าจอดนานแบตเสียนะครับเอาแบตมาเปลี่ยนเอาพ่วงขับกันไปได้ สนใจก็ไปดูไปลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ทะเบียนขาด64ครับ ขอขายตามสภาพนี้เลยนะครับรถ มือสองใช้งานแล้วสายปั้นสายแต่งครับ ราคาไม่แพง 28,500 บาท บอดี้สวยภายในเดิมรถเดิมๆ พิกัดดูรถอยู่แถวเฉลิมพระเกียรตินะครับสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยมีไม้เลือกซื้อประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ